สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ <coughs> ตื่นเช้ามาก็โอ้โหนะครับ ก็พอดีมีคนถามนะครับ อัปเดตโปเกมอนโกเป็นเวอร์ชั่น 249 เนี่ยนะครับ มีปัญหา นะครับ คือบังเอิญว่าของผมอัพไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เห็นเขาบอกว่าเปิดเกมไม่ได้บ้าง ใช้ Go Plus ไม่ได้บ้างนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกัน นะฮะตื่นเช้ามาก็เจอเลยนะฮะ อันนี้ ผมให้ดูก่อนนะ นี่249นะนี่ดูตรงนี้นี่249นะครับ Go Plus นี่ นี่ของผมพอดีผมใช้ตัวนี้นะ247นะครับนี่ นะฮะปั๊บ นี่มันก็จะไปค้นหา ตัว Go Plus นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะฮะ ตัว Go Plus เนี่ยพอดีของผมจะเจอปัญหาตรงนี้ก็คือเนี่ยฮะพอมันหา Connect แล้วนี่ครับมันต้องมา pairing request ตรงนี้ก่อน แล้วก็ pair นะครับ เนี่ยมันก็จะต่อนะฮะติด นะครับ อันนี้ติดนะไฟเขียวขึ้นนะฮะจับโปเกมอนด้วย เดี๋ยวให้ดูนะจับไปแล้ว นะครับ ก็พอดีเห็นมีคนบอกว่ามันมีปัญหาหลายคนนะครับผมก็ไม่ชัวร์เพราะว่าผมเองติดตั้งไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้งครับเมื่อวานหรือวันก่อนวันเมื่อวานมั้ง ก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ นี่ นะฮะ นี่จับไปอีกหนึ่งตัวปั๊บ นะฮะทีนี้เดี๋ยวลองโกพัทกันบ้างไอโปเกบอลพัทกันบ้างนะฮะ นี่เอาออกก่อน นี่จับไปแล้วฮะ ขึ้นใหญ่เลย นะฮะก็แต่ว่ามีคนบอกว่ามันมีปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงการอัปเดตได้ก็เลี่ยงไปก่อนนะครับ ปั๊บ นี่อันนี้โปเกบอลนะ นะฮะรอดูโปเกมอนก่อน ติดไหมติดปกตินะฮะนี่ ล็อกปั๊บ พอดีผมใส่เคสนะใส่เคสให้มันจับอัตโนมัติ นะฮะ ก็พอดีว่าของผมไม่มีอะไรผิดปกติกับ249นะครับผมใช้เครื่องมี่ 11T นะฮะ ไม่มีอะไรผิดปกติก็สามารถใช้งาน อุปกรณ์จับช่วยจับโปเกมอนนะฮะอันนี้ อุปกรณ์ช่วยจับโปเกมอนก็มีโปเกมอนโกพัทนะแล้วก็โปเกมอนพลัสนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วกันนะครับ อ่ะส่วนใครที่มีปัญหาแล้วอยาก นะครับสำหรับคนที่อยากจะ rollback นะครับ rollback เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อน อยากจะ rollback กลับมาเป็น เวอร์ชั่น อะไรอ่ะ เวอร์ชันเก่านะครับ นี่ผมจะใช้เว็บชื่อนะครับ APK Mirror นะครับแล้วก็ เนี่ยของผมบังเอิญว่าเรียกใช้ไว้แล้วนะครับ ก็คือของผมจะเรียกเขาเป็นประจำเพราะฉะนั้นผมก็จะมี list อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะทำเอาลิงก์ไว้ใน description นะครับก็จะลิงก์มาหน้านี้เลยนะครับ สำหรับคนที่อยากจะ rollback นะครับ ไปกลับไปเป็น2 2 2 4 7แล้วกันนะครับก็เนี่ยฮะ อันนี้มันจะมีโฆษณาหน่อยนะ247ไหน อันนี้ของ Samsung นะฮะนี่ อันนี้จะเป็นของ Samsung นะฮะ อันนี้นี่247ก็เนี่ยฮะกดตรงไอ้เครื่องหมาย ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลื่อนมาแล้วก็กดตรงนี้ฮะมันจะมี See Available Download นะฮะก็กดไป มันจะมีโฆษณาหน่อยนึงนะฮะต้องทำใจนะฮะ โอ้โทษทีนะฮะลองเลื่อนดูว่ามันจะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วมันจะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มันจะมี2อันนะครับ ARM นะฮะ V7A กับ V8A นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับCPU ที่ไม่สามารถใช้ 64 บิตได้กับ 64 บิตได้นะครับถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ก็ลองโหลดตัวนี้เลยแต่ถ้าโหลดตัวนี้แล้วติดตั้งไม่ได้ก็ลองมาโหลดตัวนี้แทนนะครับ ส่วน bundle อย่าไปโหลดนะครับมันจะแถมอะไรมาไม่รู้นะครับนี่ผมก็กดโหลด นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับนี่รอสักแป๊บหนึ่งมันจะทำการดาวน์โหลดเนี่ยมันจะบอกว่าการดาวน์โหลดครั้งนี้อาจจะมีอันตรายได้นะฮะก็ถ้าเรายอมรับก็กดดาวน์โหลด anyway นะครับ แล้วมันดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับมันจะให้กด Open นะครับ ก็สามารถกด Open แล้วก็ทำการอัปเดตได้เลยนะฮะ อ่ะหรือ อย่างถ้าอะไรนะเราบอกว่าเรา อยากติดตั้งตัว2491นี่มาแล้วนะฮะนี่2491นะ เพิ่งมาแก้ไขเลยนะฮะก็ใช้เหมือนเดิมนะฮะ See available ของผมน่าจะเป็นเครื่อง64ก็กดดาวน์โหลดเลย นะฮะ เนี่ยของผมกดอัพให้ดูเลยเพราะว่าของผมยังเป็น249ธรรมดานะฮะอันนี้เขาแก้ไขมาแล้ว2491ก็กดดาวน์โหลดครับ นะฮะ ง่ายๆแค่นี้แหละนะครับนี่ดาวน์โหลดเสร็จ Open ครับ อัปเดตครับ ส่วนใหญ่ผมจะโหลดจากเว็บ APK Mirror นี่แหละนะครับ นี่ ส่วนของ Samsung ยังไม่มานะ Samsung ยังไม่มาต้องรอก่อนนะครับ ต้องรอก่อน นะฮะอันนี้ก็มันก็จะติดตั้งไป เสร็จแล้วก็ติดตั้งเสร็จก็ลองมา Open ดูนะครับ ปืด นะครับ มันก็ยังมีบั๊กมีอะไรบ้างครับ เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ก็เป็นปกติครับที่จะต้องมีบั๊กนะ ผมเองก็เป็นคนทำซอฟต์แวร์ก็มีบ้างครับ เพิ่ง release ออกไปยังไม่ถึงนาทีก็แก้บั๊กแล้ว <laughs> นี่ฮะ นี่ ไปดู setting ปึ๊บ นี่ 2491 นะครับ ลองโกพัทสิไม่ใช่สิโปเกบอลโปเกบอล นี่โปเกบอล โปเกบอลต่ออยู่แล้วกด นี่ครับ connect ดูเซ ติดไหม นะฮะ ต้องติดแหละ เพราะว่าตัวเก่ายังติดตัวใหม่ไม่ติดนี่โกรธเลย <laughs> นะฮะ แต่ถ้ามันไม่ติดบางทีมันไปติดไอ้นี่นะ อะไรนะ ติดไอ้เงื่อนไขหรือ policy อ้าวเฮ้ย249ยังติดอยู่เลย2491ไม่ติดได้ไงGPS not found อีก นะฮะ คือบางทีมันหา GPS ไม่เจอ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ปั๊บ นะปิดไปก่อนปั๊บ นี่ อ่ะ เปิดมาใหม่ละนะฮะ อ่ะ ก็เอาไปลองใช้กันดูนะครับ ส่วนการต่อโกพัท กับโปเกบอลพัทติดไม่ติดนี่ โอ้โห ผมมันบอกไม่ถูกเลยนะฮะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่ปั๊บ นะฮะ ของผมเมื่อกี้มันยังต่อติดอยู่เลยแหม นี่ฮะ ติดแหละนะฮะ นี่นะฮะ ก็ ใครสนใจเคสนะฮะโปเกบอลให้มันจับ auto ก็ติดต่อได้ที่เพจนะฮะ PoGO Trainer นะฮะ นี่ หมุนเสาก็ได้อัตโนมัติด้วยนะครับ จับโปเกมอนก็อัตโนมัติยกเว้นตัวนี้นะ ตัวนี้มันเป็น โปเกมอนที่เกิด ทุกวันบอลมันจะไม่จับนะฮะ เพราะว่าโปเกบอลหรือว่าโปเกมอนโกพัทเนี่ยนะฮะมันจะใช้บอลแดงเท่านั้นในการจับแล้วโอกาสหลุดก็มีนะครับ มีมากกว่าจับมือนะฮะ แต่ว่าเราจะเอาไว้ใช้สำหรับ อะไรอ่ะ อย่างสมมุติผมไปปั่นจักรยานเนี่ยผมก็จะใช้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมก็สรุปว่า 2491 มาแล้วนะฮะ 249 ก็ น่าจะอัปเดตได้นะครับ ตามนี้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ